เอาพี่น้อง พี่น้องเอ้ย เห็นเราใส่มัน โอ้ยพุ่นผู้อัน ผ้า ผู้สี่จ้าเด็กตัดจีสองกับบ่มาบอกเนาะ โอ้ยเงินหลาย ฮะจกใส่มันออกมาเบิ่งกันนะ คือหายากจ้ะ อื้อ
ผมมีกิน
จัด ผู้ขาเราไปมุดลงไปจนว่าเพียงข้อเพียงข้าง หางใดก็บ่เห็น
มันดูไว้เด้ ถูเขาก็ออกผู้ได้บาน ไปผู้ได้บาน
บ่ตูพ่อ
โอ้ย
พ่อเอาเข้านาพวกเฮานี่ล่ะ
อืม
โอ้ยพี่น้อง อื้อ
มันแต่มันจะเสียเหล้าโทษใช่บ่
มันก็จะแน่นกันเด้
ฮะ
มันยันมันได้เสียเหล้าโทษลาบงัวขัวไก่อยู่
มันดึงออกงานก็บ่คือมันมีปลาบูเบิ่งเรื่องบู
ผม
ออกมาแล้วดิโอ้
นี่ขอดบ่
โอ้ยนั่นเขียวๆไปเบิ่งหลาย
นี่ นี่บ่ถุงยางเสียว
เออนั่นล่ะถุงยางเขียว
โอ้ บึ้มบ่บาดนี่ ฮะ
บัวหลี
ถุงยางจังได เสือคักๆ
บ่ได้หลายก็ออกบ่หมดแล้ว
บ่ทันเห็นบ่
บ่
ห่วย
บ่แม่นไปหรือบ่เนาะ ตัวเล็กตัวน้อยมัน
คือเห็น เห็นเห็นแต่มองอ่องทองแต่คือบ่เห็นปากท่อพี่น้อง
พ่อมันเข้าไปลึก
เข้าไปลึกอีก
บัดอันพาหมู่นี่คือสิอยู่อัน นอกปากท่อว่ะ
พี่
ผู้เก่ามันก็ไปพุ่นแล้ว
พี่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 
ๆถมกูปีเนาะเขาก็เซาะลงเขาก็ถมโกยออกกูปีเนาะโกยหาท่อเนาะ
ตัวนวลเลย
ระวังมันหลงบ่องอีกเหรอ
ก็ผม
รถไว้ เอาไปนั่น มีเศษผ้าอยู่เรื่อยอยู่นี่
ก็นั่นแหล้วเศษผ้าเลี่ยอยู่
เออ มีใส่น้อยใส่ใหญ่ แต่ว่ามันสิอยู่ โอ้เห็นแล้วพี่น้อง
พูดอะไรบัว
บัวบัวแล้วบัด
บัวบัวแล้ว
บัว
เห็นบ่บัดไหลบ่
บัวบัว
เออ
โอ้ยก็บ่แม่นน้อยเนาะพยากรหันดันอยู่หั่น
พุ่น โอ
อัด้ไว้ยากครับ
มีหอดสะแลน ไหลไปไหลไป
บัวกำลัง
เอา
หัว
ทำทา
ฮะ
กำลังทำท่า
กำลังยมเย็นมาก
เออมันก็สิมีดินมีหยังเข้าไปอุดอยู่
สิไหลไปฮอดไวปานใดมันก็ยาวเติบอยู่เด้นี่
โอ้ยโยกวูบวูบอยู่นี่
ว่ามันสิได้หาไม้มาซั่วบ่
ไป ไปสวะทางพุ่นแล้ว
ที่ได้ซัวไม่ซัวพูดแล้วนี่
นี่แล้ว ซั่วนี่แล้ว
พุ่น
เออ
ไม้เฮ็ดข้างบักทั่วก็ยาวเติบอยู่
บ่ซั่วทางนี้แล้วเนาะเดี๋ยวไม้ยาวๆไป
มินเอามินมินเอา
โอ้ยมันมีมาถึงหรอกพี่เอ้ย
พุ่น
พออัน
ไม้ข้างบักทั่วยาวพอบ่นั่นแม่ลุง
อันนั้นนึง
ไหลแล้วไหลแล้วเจ้าห่างบ่บ่เต็ม
บ่บ่บ่ เอิ้นโคตรแม่มันลงไปถมห้วยพุ่น
ไม้ข้างบักทั่ว ยาวพอบ่นั่น
บ่ไหวบ่พอดอก คนนั้นน้ำก็โยกวืบวืบอยู่เด้โยกเบิ่งโยกเบิ่ง
โยกนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหลบ่น่ะมันไหลแต่ว่ามันหัง้คล้ายๆว่ามัน
โอ โอ้โอ้โอ้ของดีพี่น้อง
เอาโยนขึ้นมา
สุดยอดเลยนี่
เสียไปจี
เอาเอาเอาปาด
เสียไปจี วิตามินตัวนี้
วิตามินแท้ๆเลยนี่
แมง
ลอยวันพันปีก็บ่เห็นเด้อ
เขาเอิ้นโตอีหยังแมงคามแมงคาม
แมงข้ามแมงด้วง
สงสัยจะเป็นเรื่องข้ามวะ
นี่แมงคาม
มันทีแรกมันเป็นด้วง
เออ
สวยงามเว้ย
สามมือก็บ่ได้แก่ได้ก็ไหลซ้ำนี่
ห่วย
มีมีไหมมีไหมยาวๆวะ นี่
เอาไม้ข้างบักทั่วเอาได้บ่
เอาได้เบิดว่าจะมันยาว
เอาข่อยถือกล้องอยู่เฮ็ดจังได๋
ฮะ ถือกล้อง
ก่อนถือไว้ให้ตะกอนถือไว้ย่างแล้วสักบาท
เอาตะกล้องถ่ายไว้
อืม ให้เดี๋ยวก็ยิ้มใส่ให้ว่
อย่าไปยิ้มใส่อัน
ยิ้มเจ้าก็บ่ถือดอก
หน้ากล้องเด้อ แตกเด้ ลองลองมึง ตัวนี้มันแง่ได้บ่ แต่สิบ่บังคับแห้งนี่ล่ะ
บ่เจ้าอย่าไปแย่มันจะถอดออกบ่ได้วะ
แง่พ่อเขาได้นะ ใช้คลิปเป็นดินบ่ดินก็ผ่าล่ะ
ผ้าเศษน้อยๆ
เออ
น้ำมันโยกมาอยู่ดิ
พุ่น
ยกมันบ่นั่น
จกจังไดไม้ตะกบยัดเข้าไปทั้งต้น
ไม่ตะครบต้นหนึ่งเนี่ยยัดเข้าไปว่าหัน
เอาออกแล้วบ่
เอาออกล่ะ
ไหลแล้ว
ไหลบ่
ไหลไหลไหลมันไม่ได้เลยครับ
ไหลเต็มบ่ ไหลเต็มท่อบ่
น่าจะเต็มนั่น
เดี๋ยวมันก็เซาะเดี๋ยวมันก็เซาะถังไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ออกดอก
ดัน ดินดันอยู่ เออดินดันอยู่ฟังดินนั่นที่หมูมันนอนอยู่ในของท่อนั่น ไหลแล้วบัดนี้คือแล้วละบัดนี้
โอ้ที่ไล่ก็ให้มีน้ำไปใส่อัน ผ้า หัวหญ้านี่แม่เนาะ เห็นว่าก็ได้ ย่านตะมูเนี่ยละมา เตอะ
โอ้ยบ่ลงมันง่ายดอกก็น้ำมันหน่อย
ฮะ
มันก็ลงกันใต้อันนี้หมูหนิมอยู่เทิง
บ่ก็สิเอาดัน ตัวนี้ไว้ก่อนนะ
เอาดันก็จกบ่นี่
หลักมาตอกหลักมาตอกเรา
เอาจกจกนี่ออก
ว่า
เอาว่า
ใต้เขาจะพูดไป
บายถือหัวยังเราหัน
เดี๋ยว
บายถือหัวยังเหรอ รวยเลย
ก็ดึง
แล้ว มันไหลออกมามันนี่พอดีมัน
ครึ่งมือนี่มันก็นั่นนั่นนั่นเบิ้งที่หลักนั่น
ไหนอ่ะ
นั่นนั่น
ว้าย
นั่นขึ้นกับแม่ขึ้นกับแม่ขึ้นกับแม่เบิ้งไผ่ที่หลักพูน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 
โอ้ย อย่าเพิ่มมาอย่าเพิ่มมา
แค่ได้นั่น
ว้ายอย่าว่าสัตว์เว้ย
พูนพูน
นักขี่เกียมกระยานอยู่เนาะ
แม่นงูเหลือมใหญ่บุนี่
ว้ายเนี่ยแหงไปไกลอีกแล้วเนาะ โอ้ย จะว่าอะไรเถอะ ให้ลากินน้ำก่อน
ดินมันออกมันจะเป็นเป็นไหลดินน้ำออกให้ไม่พอออก เออ
ให้ลากินน้ำก่อนลากินน้ำก่อน ก็เอาซะจน นั่นแหล้วพี่น้อง
ลงไปโลดนี่นี่นี่
มุนปุ้ยปุ้ยพุ่นละ
ก็ ที่ลงแห้งๆบางมันก็ เจ็ดดี คอมัน
ขึ้นมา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 
เดี๋ยว
ถือเอานี่กล้องนี่ถือโดนไม่ได้ดอก
ห้อย
ฮ้อน
ฮ้อนบ่
มันสิระเบิดได้นี่
ว้าย วางสั่นเนาะบัดนี้